เวียดซื้อตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ ตัวนี้เอ๊ะมันเขาทายไปอะไรนี่วะตัวนี้ มันซื้ออะไรไปตัวนี้
45,000
ฮะ
45,000
โอ้ยตัวบักทอโพน45,000เลี้ยงมาให้พวกนี้ได้ขายหมดพี่น้องครับเศษมันหมดเลยครับ45,000เอาข้อกะโล่งๆนิดนึง ก็ถือว่าบ่เต็มครับพี่น้องก็ถือว่าพอได้ขายกันอยู่เด้อ คอกเพชรบุรีก็ได้บ่หลายพี่น้องเพราะว่ามันบ่ทัน ก็ซื้อร้อยกลางๆ 7,000 8,000 กว่าๆ พี่มื้อนี้มันแห้งหน่อยหนึงมันบ่เละคือซุมื้อเอ้ยก็เละอยู่ว่ะเฮ้ย <laughs> ว่าบ่แห้งตัวนี้ก็เละอยู่เด้อเอาเบิ่งทางนี้เบิ่ง พามาเบิ่งคอกครับบรรยากาศคอก ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นครับใจเย็นอดเอานิดนึง ถ้าผู้ใดบ่เดือดร้อนบ่มีภาระนี่ก็สบายเลยพี่น้องช่วงนี้งัวมันถือแห้งกว่านี้ ถือแล้วก็ บ่หลายปานใด โอ้ 3/3นี่คือสิ เพชรบุรีบ่ตัวนี้ คอกนี้ซื้อไว้แต่บ้านแล้วครับ 3/3ฝากตัวละ20 บาท โอ้ทางนี้ก็หลายอยู่เฮ้ย นี่ควายซื้อตัวใหญ่ซื้อวันเขาซื้อกันเลย นี่อ้วนสิก็ซื้อ ซื้อปั๊บจ่ายเงินกันปั๊บเลยครับพี่น้อง
เพื่อ100ของก็ร้อยหลักหมื่นนะเขาเก็บ100
โอ้ เขามาข้างล่างก็เดือดร้ายอยู่ครับ อ้วนๆใหญ่ๆอย่างนี้เขาก็เอาอยู่พี่น้องครับกับพระพาดคุณนะ พามาเบิ่งด้านหลังเด้อพี่น้องครับส่วนราคานี่ผม ราคานี่ก็คือมันก็ซื้อคือเก่าพี่น้องงัวควายแต่ก็ซื้ออ้วนๆแล้วก็ราคานี่ อยู่ถ้าแม่นตัวอ้วนมันก็ซื้อประมาณหมื่นโผล่ๆขึ้นมาหมื่นเกือบ 15,000นี่เห็นบ่ นี่ครับเวียด โอ้ยตัวนี้ขายแล้วเว้ยเขาทายมือซอยมันเอามาแล้ววะเนี่ยต้นสายหูต้นจำได้อยู่ ขอฝาก
เมื่อไหร่มาคุยกับเราแล้วเจ้า
นี่ก็ฝากครับ
คุยบ่ ข่อยคุยก่อนเล่าเพราะว่าทีนี้ให้โทรมาว่าเอาของด้วยจ้าว่า
ไป เอาโอ้ ผมย่างจนอ้อมเลยอ้อมคอกเลยพี่น้องแต่ว่าปกติมันเต็มเลยแต่มื้อนี้ก็ถือว่า มันก็เริ่มเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วครับต่อไปนะ บ่ทันเข้าสู่สภาวะปกติเพราะว่า รออีกบ่เกิน2นัดนะคิดว่านะ ควายกับตมนี่มันถือกันแห้งไปทาง
เออนี่แต่ว่ามันมีตัวน้อยหลายเลยบ่ให้กันมื้อนี้ ถ้ามันรุ่นน้อยหลายตัวมันแก่หลายตัว นี่บอกว่าขังไป แต่มันก็เจ็บขาไป มันไปขังไว้หลายมือบ่
หลายมือติด หลาย 200,000เกือบ300,000เขาตัดอยู่มามุกเขาตัดออกแล้วบ่ได้เฮ็ด
มันค้างไว้ใส่นี่
อยู่ประเทศเพิ่น
บ่ โอ้
เราไปขังไว้หลายมือมันกินกัน
นี่ก็มันชนกัน
ดีขึ้นยังขายได้ หลายนี่
ประมาณสิออกได้มื้อนั้น
ตกลงออกมื้อใดออกมื้อใดกันแท้
ออกได้แล้ว
ออกวันไหน
ได้แล้ว
มื้อ
บ่อันนี้มันให้ลอยน้ำค่าใช้จ่ายก็แพงอีก
อ๋อลอยน้ำไป ไม่ใช่มันออกมื้อแทนบ่ โอ้หมอนี่ก็บ่ฮู้อีกแล้ววะเนาะเปิดราชการเนาะ
ครับครับ
จังซี่มันซื้อร้อยหลายๆจังซี่
เออตัวละ20,000กว่านี่
20,000กว่าเนาะ อันนี้เพิ่นฝากตัวละ20บาทเนาะเจ้าของอยู่พุ่นเนาะ
แม่นครับ
ตัวละ20พี่น้องพุ่นเจ้าของพุ่นเสื้อคำแอลอยู่พุ่น ใส่แว่นตาพุ่น แล้วซื้อก็ลืมซื้อเราไป
แล้วคือว่าอย่างนั้นจำเราบ่ได้อยู่ข้างหน้า
เออแล้วอยู่ข้างหน้าเราหัวหน้าคอกไงนะ
ครับ
จักซื้อจังได๋ผมก็ ฮู้แต่เอิ้นแต่เฮียเฮียอ้าย
นั่นน่ะเดี๋ยวโทรออก
อย่างนี้เท่าไหร่เฮ้ยนี่เท่าไหร่อย่างนี้นี่
สองตัว
สองตัวเท่าไหร่
สองตัวละ60,000
ตัวละ30,000
30,000โอ้ตัวละ32,500
ตัวนี้
ตัวนี้
32,500ตัวนี้
นี่27,000
27,000โอ้ด่านเปิดยัง ด่านเปิดยังด่านเราไม่รู้
แฟงนี่สื่อแฟง
ซื้อแพงเหรอ โอ้ เอาพี่น้องครับพี่เพิ่งเอา ซื้อหลายอยู่พี่น้องครับพุ่นนะ ตัวละ20บาทได้คันจะออกก็ต้องจำให้เพิ่นจำให้วันนอนจังจะออกก็ได้ เสียค่า <laughs> ฝากเพิ่น มา ถ่ายมาให้ไปเบิ่งแล้วพี่น้องปกติวันธรรมดาผมย่างไปนี่แหย่กันจัง ทั้งงัวทั้งควายแหย่กันมื้อนี้มันก็โล่งๆพอได้ย่างอยู่มื้อนี้เนาะ ได้มานบ่มื้อนี้หัวหน้า มานบ่ ฮะ ถือหลายเนาะ มันเปิดว่ามือนี่เดี๋ยวเปิดบ่ดานมือ
บ่ฮู้คือกัน
บ่ฮู้เนาะนี่ไปมุกดาหารเนาะถึงคันนี้เนาะ คันนี้ไปมุก แต่ว่ามันเอางัวแป้งสีแสดงว่าควายแป้งสีแสดงว่ามันมีแนวโน้มสัญญาณที่ดีเนาะ
แม่นๆครับ
สัญญาณที่ดีได้แต่ว่าก็บ่ฟันธง ราคาก็บ่ดีกันว่าเอาเดี๋ยวออกมาทางนี้ก่อน เอาเด้อกูที่นี่ ออกทางนี้เดี๋ยวบ่ เออทางนี้พ่อยางได้อยู่ครับเอ้าพี่น้องครับ ขอบคุณหลายครับที่เข้ามารับชม เอ๊ะตัวนี้คนไทยไปยังพอคนไทยเนาะหลายไปได้ครับ
ถ้ามัน 50,000ครับ
พ่อพันธุ์เนาะ พ่อพันธุ์ได้อยู่เนาะ พ่อพันธุ์ครับตัวบอกง่ายนะพี่น้องครับมึงเด้อ อยาก50,000เนาะ อยาก50,000ตัวนี้บอกง่ายนะพี่น้องครับ เม็ด50กว่าๆอยาก50,000เอาเบิ่งถ่ายเบิ่ง อยาก50,000เด้อตัวนี้ อยาก50,000อุ้ยบักไงเวียดให้เท่าใด ให้ยัง บ่เท่าไหร่
ผมได้ยินว่า ให้เพิ่นให้45,000
45เนาะ
แม่น
มีเลขโทรศัพท์บ่
ผมบอก
ครับ
เบอร์ของลูกมันเบอร์ได้บ่เนาะ
มีบ่โทรศัพท์
61
เอาไหม
515
0ยังก็
061
061
515
515
5761
5761อยากเท่าไดก็ อยาก50,000เวียดมันให้45ตัวนี้ขายบ่ได้ครับบักใหญ่นึงพี่น้องพอพันของนึง สวยสวยสวย โอ้ยแดดร้อนครับนี่ ท้ายสนาม เฮ้ย ได้ขายแล้วบ่นั่น สาว องุ่น มากับน้อง น้องไอโอม ท้ายตลาดพี่น้องครับ โอ้เหลือหลายว่ะ ท้ายตลาดแล้วพี่น้องครับ สายตลาดเป็นงัวเนื้อเด้อ